อดอย
วันนี้เรามากับท่านอาจารย์ผู้ครับ
ครับ
พามา
อันนี้ก็ชีวิตติด
บังด้วยครับ
บังหมายว่าแกตัวใหญ่นะครับก็เลยยืนบังทั้งหมด
นี่
เราเลยเรียกว่าบัง
ข้างหน้าคือ
ข้างหน้าก็คือบัง
ลิงยักษ์
ลิงยักษ์
ลิงยักษ์ครับนู่นช้าง
ช้างก็เป็นช้างยักษ์นะ
ช้างยักษ์
ช้างยักษ์
ครับจะหาที่นั่งแล้วครับนี่จะหาที่นั่ง
จอดแอร์รถยักษ์
บรรยากาศ ริม
ว่าเราจะพูดอะไรกันที่ลงท้ายด้วยสระอะ
น้องน้ำ นี่ครับบรรยากาศ ปั้นหุ่นครับ สิงโตฟาง สิงโต ลิงยักษ์นู่นนู่น
กดนาทีสุดท้าย กดจนนาทีสุดท้าย
พี่อ้อครับเจ้าของจังหวัดเชียงใหม่พี่อ้อที่นี่เรียกว่าอะไร
ที่นี่เขาเรียกว่าห้วยตึงเฒ่าครับ
ตึงเฒ่า
ครับห้วยตึงเฒ่าก็เป็นจุดท่องเที่ยว ที่ใกล้เมืองที่สุด ครับจากในเมืองมาที่นี่ก็ใช้เวลาประมาณสักสิบนาที เป็นที่นิยมของคนในเมืองเชียงใหม่ครับเป็นที่นั่งเล่นชิลๆก็จะมีพวกหุ่นฟางครับ ที่เขาทำหุ่นฟางไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปมีคิงคอง มีช้าง
นี่นี่ใช่คิงคองไหมฮะที่มากระโดด
อันนี้อันนี้ชิมแปนซีครับอันนี้ชิมแปนซีตัวจะเล็กๆหน่อย
ดูท่าดูท่าจะหิวข้าวแล้วอ่ะ
ทำไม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 
มากับคณะนะครับ
มองไม่เห็น
เดี๋ยวชม
ทำไมเห็นแต่หน้าเรา
ทำไปได้
เอาทำไมดิคิงคองทำไมดิ
เจ้าถิ่นไหม
ไปชมบรรยากาศนะครับมี ดอกบัว คือ
เห็นไหมเห็นไหมอะไรอีก
พอ พอจำไม่ได้ครับ กวางไอ้นั่นไม่ใช่กวางเรนเดียร์กวางอะไรครับกวางเรียเลย
นี่มันตัวอะไรอ่ะเชื่อ
ตัวลิง
ลิงเหรอ
ห้วยตึงเฒ่าเชียงใหม่ ลิงยักษ์ครับ
อาหารได้มาห้วยตึงเฒ่า
วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ห้วยตึงเฒ่านะครับ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะมีพวกหุ่นฟาง นะครับ ก็จะมีพวก ช้างนะครับ มีลิง มีกวาง แล้วก็เป็นหุ่นที่ ทำขึ้นมาจากกวางครับ อ้าวนะครับ
เด็กชอบนะถึงข้าวโซนโซนเนี้ย เด็กนะ
โอเคครับพี่ เดี๋ยวผมถ่ายให้ ครับ
เดี๋ยว ตรงนู้นเขาเขาเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะ
เหรออ่ะบังขึ้นไปถ่ายรูป
เอ่อผมไม่ทราบสายพันธุ์ครับข้าวอ่ะ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้ปลูกอะครับ <laughs> กำลังจะดีแล้วเชียว อันนี้ไม่ทราบจริงๆครับข้าวข้าวพวกนี้ครับที่นี่มันเป็นเขตพื้นที่ทหารนะครับ
เอาถ่ายยังอ่ะ
มีมีแล้วมีใกล้เมืองอย่างเงี้ยในช่วงตั้งแต่ตั้งแต่นี้ไปจนถึงปลายฝน ต้นฝนปีหน้า